ที่ดินอยู่ข้างวัดป่าอุดมมงคลครับ ก็มันจะมีซอยเข้าไปข้างในนี่ครับ ไฟฟ้าจะสิ้นสุดอยู่ตรงนู้นนะครับ จะอยู่ห่างจากที่อยู่ประมาณ150 เมตรประมาณนี้ครับ ตรงนี้เป็นถนนสาธารณะนะครับ อันนี้เป็นกุฏิพระนี่ครับ ที่ดินก็จะอยู่ตรงนี้เลยครับก็ตั้งขายที่ไร่ละ 260,000 บาทครับราคานี้รวมโอนอะไรให้หมด นี่ทั้งหมด4ไร่กว่าครับ ไปจนสุดป่ามันครับ จนถึงต้นสักโน่นนะครับ นี่ไม่แน่ใจเขาใส่อะไรไว้ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปดูที่ดินครับ ที่ดินเป็นสวนลำไยครับ4ไร่กว่าครับ เราเริ่มต้นจากถนนสาย1020ครับ ตรงบ้านล่อง คุณบ้านล่องคุณ ตรงบ้านล่องขุนครับ สังเกตดูป้ายตรงนี้ครับบ้านดอยสมบูรณ์ครับ เข้าตรงซอย4ครับ เลยวัดป่าอุดมมงคลไปอีกหน่อยครับ ที่จะอยู่ติดอ่างเก็บน้ำหนองแขวอะไรเนี่ยครับ ถึงแล้วครับตอนนี้ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูที่ดินครับ ที่ดินอยู่ข้าง วัดป่าอุดมมงคลครับ มาถึงตรงนี้แล้วก็มันจะมีซอยเข้าไปข้างในนี่ครับ ตรงนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเขื่อนอะไรเป็นไม่ใช่เขื่อนครับ อ่างเก็บน้ำครับ ไฟฟ้าจะสิ้นสุดอยู่ตรงนู้นนะครับ สายไฟฟ้า จะอยู่ห่างจากที่อยู่ประมาณ200 เมตรครับ150 เมตรประมาณนี้ครับ ตรงที่ก็ จะเข้าถนนตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นถนนสาธารณะนะครับ ตรงฝั่งซ้ายก็จะเป็นวัดครับ ที่ตรงนี้เลขโฉนดครับ93708ครับ หน้าสำรวจ3149เลขที่ดิน15ครับ ที่ตั้งอยู่บ้านร่องขุ่นครับ ตำบลดอยลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับ เนื้อที่4ไร่3งาน80ตารางวาครับ40บาทคือราคาประเมิน ของกรมธนารักษ์ครับ ที่ดินจะเป็นสวนนะครับสวนลำไย มีถนนแล้ว2ด้าน ถนน2ด้านยังไม่ได้พัฒนาครับเนี่ยครับตรงนี้ครับเป็นถนนสาธารณะนะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นวัดครับ อันนี้เป็นกุฏิพระ นี่ครับที่ดินก็จะอยู่ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวัดครับ เขาตั้งขายที่ไร่ละ260,000 บาทครับ ราคานี้รวมโอนอะไรให้หมด นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นถนนสาธารณะนะครับ ในที่ก็จะขึ้น เข้ามาตรงนี้เลยครับ ที่จะเป็นเนินนิดๆนะครับ ในที่ก็จะมีรั้ว ล้อม เป็นสวนลำไยอายุประมาณ10 ปีครับ มีทั้งหมด4ไร่กว่าครับ ไร่ละ260,000 บาท ข้างล่างก็จะเป็นวัดครับ ในที่ก็จะมีโอ่ง2ใบครับ นี่ครับขึ้นไปถึงข้างบนเลยครับ ไปจนสุดป่ามันครับจนถึงต้นสักโน่นนะครับ ตรงนี้ก็ใช่ทั้งหมดครับ นี่ครับขึ้นมาข้างบน ตรงนี้ก็มีรอยรถ6ล้อเข้ามาครับ ถนนอะไรเข้ามาถึงหมดครับ เพียงแค่ว่ามันยังไม่พัฒนาแค่นั้นเองครับถนน ถ้าถางดีๆข้างล่างจะเห็นวิวครับ เกือบ5ไร่ครับ ตกล้านกว่าๆครับ โน่นครับจนถึงต้นสักโน่นเลยครับข้างบน ตรงที่ก็จะมีถนนด้านข้างครับ แล้วก็ด้านบนอีกครับ ที่เป็นถนนสาธารณะ นี่ไม่แน่ใจเขาใส่อะไรไว้ครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นถนน สาธารณะครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นสาธารณะสองข้างครับ กับตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็เป็นถนนสาธารณะ นี่ก็สาธารณะครับ ตรงที่ก็จะอยู่ตรงนี้เลยครับ ส่วนด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็น ที่ของวัดครับ นู่นครับนู่นก็มีกุฏิพระครับ นี่ก็มีกุฏิพระครับ ตรงนี้ครับ จะออกแนวธรรมชาติหน่อยครับ